นี่ครับผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อออกไป อำเภอเชียงยืนนะครับอำเภอเชียงยืน ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็น โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ นี่คือถนนศรีจันทร์นะครับ หรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับออกไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปนะครับ ออกมาตรงนี้จะเป็นเขตตำบลพระลับนะครับ ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตำบลพระลับตำบลพระคือ อำเภอพระยืน มีตำนานนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น บ้านแอลมอง ตำบลพระคืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแต่ตอนนี้ มันติดเป็นจังหวัดขอนแก่นหมดเลยครับเพราะว่ามันสร้างตึกสร้างอะไรมา ไม่ใช่หมู่บ้านเลยครับบ้านแอลมอง เป็นเมืองใหญ่แล้วนะครับ อยู่ใกล้ขอนแก่น บ้านแอลมอง ตำบลพระคือ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับที่มีตำรวจอยู่ โรงเรียน ขอนแก่นวิทยายน 2อันนี้ห้วยพระคือ ห้วยพระคือ มีตำนานเล่านะครับว่ามีพระธุดงค์องค์หนึ่งเดินมาถึงตรงนี้นะครับ มีชาวบ้าน เห็นแล้วก็ท้วงว่า ถ้าภาษาลาวก็ว่าเอามาคือพระแท้ นะครับ ก็เลยเอิ้นบริเวณนี้ว่าเป็น ตำบลพระคือนะครับ มันคือพระ พอเดินไปอีกหน่อยนะครับ พระธุดงค์นั้นองค์นั้นก็หายไปเหี่ยไป จุมองหันพระเลื่อนว่าตำบลพระลับ นะครับ คือมันหายไปเหี่ยไปนะครับ ตำบลพระลับ นะครับ พอไปอีกไปเห็น โน่นครับ อยู่ตรง อำเภอพระยืนนะครับ ไปเห็นพระธุดงค์ยืนอยู่ ชาวบ้านบอกเอ้า นั่นเด้พระยืนน่ะนะพระยืนอยู่นั่น ก็เลยเรียกตรงนั้นว่าอำเภอพระยืนนะครับ พระยืน อันนี้คือเป็นตำนาน นะครับตำนานมาแต่โบราณนะครับ ที่เล่ากันมาผมได้ยินผู้เฒ่าเล่าให้ฟังครับ ตอนไปอบรมนะครับ มีผู้เฒ่า อยู่ตำบล พระลับบ้านแอวหม้อนะครับเล่าให้ฟังว่า ตำบลพระลับตำบลพระคืออำเภอพระยืน นะครับ มันจะมีที่มา ดังที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นี่แหละครับ อันนี้ออกมานี้จะเป็น ตำบลบึงเนียมนะครับ เป็นตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่าออกมาจากตัวจังหวัดขอนแก่นแล้ว แต่ว่า ความเจริญของจังหวัดขอนแก่นก็ตามถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ สองข้างทางก็ ถือว่ามีความเจริญนะครับ ปั๊มน้ำมันเยอะแยะเลยครับ ปั๊มน้ำมัน คานเทค บางจากเชล ปตท. นะครับ เยอะแยะเลยครับ พี่น้องมาก็เลือก เติมตามใจชอบนะครับ อันนี้ขายข้าวโพดนะครับ อยู่สองข้างทางที่โบกธง เอาอันนี้คือตำบลบึงเนียมนะครับ เอาเว่าสองภาษานะทั้งภาษาลาวภาษาไทยนะครับ ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ถึงลามบ้านช่องหลายโรงงานกันหลายครับบริเวณนี้ อันนี้คือปั๊มปตท.เด้อ ปั๊มปตท.นะครับ เป็นปั๊มสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะข้ามลำน้ำพอง นี่ครับ ทุเรียน ข้าวโพดต้มทุเรียน เนื้อวัวโอ้เยอะแยะเลยครับมีแต่อาหารการกิน มองนี้นะครับจะเป็น ตลาดด้วยครับตำบลบึงเนียมมองนี่จะเป็นบ้านบึงเนียมครับเป็นตลาดสดครับยังมือแรง นะครับของขายหลายหลายครับพี่น้องยังได้ยังว่าได้ครับตลาดนี่แหละ ผมเคยถ่ายคลิปอยู่ครับตลาดบ้านบึงเนียม ตั้งข้างพี่เป็นบ้านท่าหินนะครับนี่บ้านท่าหินวัดท่าสงค้อนติดลำน้ำพอง สะพานตรงนี้ข้ามลำน้ำพองนะครับ นี่ครับลำน้ำพองที่ไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์หรือเขื่อนพองหนีบก็เรียกนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์หรือเขื่อนพองหนีบนะครับ ข้ามมาตรงนี้จะเป็นตำบลโคกศรีนะครับ ตำบลโคกศรีอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับข้ามลำน้ำพองมานะครับลำน้ำพองจากกั้นตรงนี้ระหว่างตำบลโคกศรีกับตำบลบึงเนียม นี่ครับไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอน้ำพอง ไปพระธาตุขามแก่นนะครับ ไปกระนวลก็ได้ตรงไปจะไปอำเภอเชียงยืน อำเภอยางตลาดเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ไปร้อยเอ็ดไปสารคามก็ได้ครับ ไฟแดงครับ โอ้จะเลื่อนนะครับบ้านโคกศรีก็ได้ครับสร้างปี นะครับถึงล่ามบ้านช่องออกมาหลายแล้วครับ ไฟเขียวแล้วครับ เมืองขอนแก่นนี่รถหลายเลยครับหลายตลอดครับบ่ว่ามาย่ามใดวันเสาร์วันอาทิตย์วันธรรมดาหลาย นะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดศูนย์กลางของภาคอีสาน ไปได้หลายจังหวัดครับ เป็นศูนย์กลางของภาคอีสานจะเดินทางผ่านขอนแก่นไปได้หลายจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นรถจะเยอะนะครับ ไม่ว่าเวลาใด เป็นเมืองใหญ่เลยครับเมืองใหญ่เมืองเจริญก็สิเป็นจังซี่แหละครับเศรษฐกิจดี นะครับพี่น้องก็เข้ามาหลายนะครับเข้ามาเมืองขอนแก่น นะครับ มองได้เจริญกับไปหันแล้วครับ มนุษย์เฮาคนเฮา ที่ไหนเจริญก็ไปที่นั่นนะครับ มันสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นด้าน การศึกษานะครับ มีมหาวิทยาลัย มีโรงเรียน ดังๆนะครับ ด้านสาธารณสุขนะครับ มีโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ โรงพยาบาล ดีๆนะครับ พี่น้องก็ เข้ามาเยอะนะครับ ข้ามตรงนี้มาจะเป็นจังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับ เป็นจังหวัดมหาสารคามเป็น โอ้ยตำบลกู่ทอง สมาเลียวซาซะแล้ว <laughs> นะครับ เป็นตำบลกู่ทองนะครับอำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ จังหวัดมหาสารคามสิแหลมขึ้นมานิดนึงครับแหลมขึ้นมาเป็นอำเภอเชียงยืน อำเภอชื่นชม นะครับขันระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่นออกมาประมาณ12 กิโลนะครับข้ามลำน้ำพองมา ข้ามลำน้ำพองมาประมาณ12 กิโลก็จะเป็น จังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับ พวงนม ขายประจำครับบริเวณนี้พวงนม น่องวัว บริษัทฮีโน่ ของใหญ่ครับฮีโน่ รถใหญ่ๆ ต้องฮีโน่ ยังเป็นเขตตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามอยู่ด้วยครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับเป็นสี่เลนหมดแล้วครับพุ่นละ จาก พุ่นละแม่สอดมานะครับ จนถึงจังหวัดมุกดาหารเป็นสี่เลนยกเว้นบริเวณเขานะครับ เช่นเทือกเขาเพชรบูรณ์ยังเป็น2เลนอยู่ นะครับเพราะว่าการขยายทางยากครับอยู่เทิงเขา นะครับส่วนที่ บ่ได้เป็นเขาก็สิเป็นสี่เลนหมดแล้วล่ะครับ เป็นสี่เลนหมดแล้ว ซ่อมทางครับซ่อมทาง ทางหลวงกำลังซ่อมทางนะครับ กำลังลาดยางใหม่นะครับ ตาบยางใหม่ครับซุมื้อนี้ง่าย ยางบักตอยแห้งเร็วครับ เทข้าวเดี๋ยวเหยียบเหยียบมือเดียวแห้งรถแล่นได้ ไม่เหมือนสมัยเก่านะครับยางบักตอยที่เป็นใส่ถังมาแล้วก็ ฉีดลงเป็นน้ำแล้วแหลว หมดวันก็บ่แห้งครับรถไปเหยียบนี่ติดรถมาเรื่องทึ่งทืดครับสมัยเก่า แต่ว่ายางบักตอยทุกวันนี้ แห้งเร็วครับนี่เหยียบเทแล้วก็เหยียบเลยครับนี่เทแล้วก็เหยียบ เหยียบแล้วก็แห้ง ไม่กี่ชั่วโมงรถก็วิ่งได้นะครับ กำลังพาพี่น้องวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ ช่วงจากจังหวัดขอนแก่นนะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงนี้อยู่ที่ ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ บริเวณนี้จะมี บ้านนอกดาวนะครับที่สร้างนี่ครับบ้านนอกดาว ลุงแก้วไม้เก่านะครับพี่น้องยังได้บ้านนอกดาวมา ตำบลกู่ทองนี่ครับอำเภอเชียงยืน ทำบ้านเก่าขายนะครับ ไม่ใช่ทำบ้านเก่าเอาไม้เก่ามาทำบ้านนอกดาว ขายนะครับ มีหลายเจ้านะครับ ที่ดังๆก็มีลุงหานนี่ครับด้านขวามือเป็นลุงหาน ไม้เก่า นะครับผมวิ่งแซงรถ10 ล้อไปก่อนมันบัง นี่ครับด้านขวามือจะเป็นลุงหานไม้เก่านะครับถือว่าดังแล้วครับลุงหาน นี่ครับบ้านทรงไทยก็มีหลายขนาดนะครับ พี่น้องมาซื้อใส่รถ ไปตั้งได้เลยครับวันเดียว2 วันเสร็จ นะครับไม่ต้องไปสร้างเป็น6 เดือน7 เดือน บ้านซุมือนี่แก้ไปตั้งแล้วครับมือเดียวแล้ว ได้อยู่ได้นอน นะครับสะดวกสบายบ้านนอกดาว ท่านสมัยอะไรครับเหมือนประเทศจีนสร้างตึกใหญ่ๆนะครับ ไม่กี่วันเสร็จนะครับ ประกอบพึบพับพึบพับ เสร็จตึกน็อกดาวน์ เลี้ยวซ้ายจะเป็นทางหลวงชนบท มหาสารคาม 3031 นะครับ เข้าไปตำบล เสือเท่า แล้วก็เลยไปเป็นอำเภอซำสูงนะครับจังหวัดขอนแก่น นะครับ ซำสูงขอนแก่นเลี้ยวซ้ายครับ ไฟเขียวแล้วครับ ตำบลกู่ทองนะครับก็จะเข้าสู่ ตำบล เชียงยืนนะครับ จะเข้าตัวอำเภอเชียงยืนนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกาก็เลิกงานพอดีครับรถจะเยอะหน่อยนะครับ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงแลงครับเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็เลิกพอดี นะครับโรงงานคนงานสถานที่ทำงานก็เลิกนะครับ เพราะฉะนั้นรถจัดหลายนะครับ อันนี้เป็นเขตตำบลเชียงยืนนะครับบ้านหนองโน โบสถ์สวยๆนะครับ ตำบลกู่ทองแล้วก็จะมาเข้าตำบลเชียงยืนนะครับ ที่เป็นรั้วอยู่นี้เป็นศูนย์ พัฒนาอาหารสัตว์นะครับ พืชพันธุ์ ศูนย์พัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดเชียงยืน นะครับ ถนนสี่เลนก็แล่นง่ายนะครับเพราะว่า บ่ต้องกังวลว่ารถจะสวนมานะครับเพราะฉะนั้นก็แล่นสำบาย รถสวนสิอยู่เลนขวามือนะครับ เลนซ้ายมือที่ผมวิ่งก็คือไปอย่างเดียวนะครับ ยกเว้นบางหม่องก็สิมีรถสวนเลนมาส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับก็ระวัง โอ้พี่ครับนี่คือ สถานีพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับปลูกหญ้าหลายๆนี่ นะครับพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จะเป็นโรงเรียน เชียงยืนพิทยาคมนะครับ นี่ครับมองรถหลายๆเลิกเรียนครับรถมารับนักเรียนแน่นักเรียนเลิกเรียนมาระวังครับ นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมนะครับ เป็นโรงเรียนสามัญ ประจำอำเภอเชียงยืนนี่ครับรถลังออกมาหลายๆนะครับ รถหลังออกมาหลายๆนะครับ เป็นแถวนะครับรถหลังออกมาเป็นแถว สมัยเฮาน้อยๆก็เป็นจังซี่แหละครับเอา ไปตามบทบาทนะครับไปตามวัยตามบทบาท ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สามล้อพ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับไม่ใช่สามล้อ ขวามือเป็นปั๊มปตท.นะครับก่อนจะเข้าอำเภอเชียงยืน ปั๊มปตท.ครบวงจรครับ นี้เป็นตำบลเชียงยืน บ้านสร้างแก้วครับแต่ผมจำไม่ผิด ปั๊มปี ปั๊มพีที นี่ครับเข้าอำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามแล้วเด้อ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับตัวอำเภอเลยครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12จะผ่าน ตัวอำเภอเชียงยืนเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันบางจาก ครบวงจรเหมือนกัน อำเภอเชียงยืนนะครับจะเลี้ยวขวา จากอำเภอเชียงยืนไปก็จะไปอำเภอชื่นชมนะครับอำเภอกระนวน อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามก็แยกออกจากอำเภอเชียงยืนนะครับ พูดแหละครับอยู่ติด กระนวนตีหน่วยเมฆครับอำเภอชื่นชม แยกจาก อำเภอเชียงยืนออกไป เลี้ยวซ้ายไปกระนวน เลี้ยวขวาเข้าจังหวัดมหาสารคาม ตรงไปไปอำเภอยางตลาด ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟแดงครับสี่แยกไฟแดง สี่แยกไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็ ไปจังหวัดมหาสารคามนะครับไปโกสุมพิสัยก็ได้ รถรับส่งนักเรียนครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอกระนวนไปอำเภอชื่นชม นักเรียนตากแดดเป็นเจ้า